ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอส่งทีมเร่งเจรจาผีแนบฮอยลุนปาดหน้าคว้าโอซิเมน รายงานจากนาโปลิสตาสื่อท้องถิ่นอิตาลีเปิดเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งตัวแทนรุดหน้าไปอิตาลีเพื่อเปิดการเจรจากับนาโปลีเพื่อขอแลกตัววิกเตอร์โอซิเมนกับลาสมุทฮอยลุนพร้อมเพิ่มเงินอีกกว่า 33.5 ล้านปอนด์รายงานระบุว่ายูไนเต็ดได้ส่งแมตต์ฮากรีฟหนึ่งในทีมวางแผนซื้อขายเดินทางไปยังอิตาลีเพื่อเจรจากับออเรโล เดลอเรนติสประธานนาโปลีและโจวานนี่มาน่าผู้อำนวยการกีฬาหวังปาดหน้าหลายทีมดังรวมถึงสโมสรจากซาอุดิอาระเบียที่กำลังตามจีบโอซิเมนอยู่เช่นกัน โอซิเมนถูกปล่อยให้กาลาตาสรายยืมตัวตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงซัดไป 36 ประตูพาทีมคว้าแชมป์ลีกตุรกีได้สำเร็จ โอซิเมนวัย 26 ปีถือเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เนื้อหอมที่สุดในยุโรปโดยตลอด 3 ฤดูกาลที่ผ่านมาเขายิงรวมไปแล้วถึง 74 ประตูมากกว่าฮอยลุนกว่า 2 เท่าขณะที่ฮอยลุนเพิ่งยิงได้ 3 ประตูในปี 2025 และถูกวิจารณ์อย่างหนัก อย่างไรก็ตามการปิดดีลนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีรายงานจากสกายสปอร์ตว่าโอซิเมนกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาขั้นสูงกับอัลฮิลาลทีมดังจากซาอุดิอาระเบียซึ่งพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยให้สูงถึง 15 ล้านปอนด์ต่อปีเป็นเวลา 3 ปี แม้การเจรจากับอัลฮิลาลจะคืบหน้าไปมากแต่ดีลยังไม่สามารถปิดได้ในขณะนี้เนื่องจากต้องรอการอนุมัติเงินทุนจากกระทรวงกีฬาของซาอุซึ่งยังไม่เปิดไฟเขียว ทางนี้โอซิมเฮนยังตกเป็นข่าวกับอีกหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีอาร์เซนอลรวมถึงบาร์เซโลนาและยูเวนตุสซึ่งสนใจดึงตัวไปร่วมทีมเช่นกัน เฮลดีแลบแมนยูเตรียมแผน2เล็งสอยเอ็มเบโมร่วมทัพดีแอตเลติกตีข่าวแมนยูเตรียมแผน B หลังแห้วเลียมดีแลบโดยเล็งคว้าตัวไบอันเอ็มเบโมสตาร์ตัวเก่งจากเบรนท์ฟอร์ดงานนี้ผีแดงระบุนี่คือออปชั่นที่ดีเยี่ยมจริงๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมแผนสำรองโดยเล็งคว้าตัวไบอันเอ็มเบโมกองหน้าตัวเก่งจากเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้หลังพลาดเซ็นสัญญากับเลียมดีแลบเป้าหมายแรกไปเรียบร้อยปีศาจแดงต้องการเสริมทัพในตำแหน่งหน้าเป้าอย่างมากเนื่องจากราสมุสฮอยลุนและโจชัวเซิร์กซีไม่สามารถพึ่งพาในการทำประตูได้เลยโดยช่วงที่ผ่านมาพวกเขาล็อกเป้าอยากได้ดีแลบซึ่งทำผลงานได้โดดเด่นมากๆกับอิปสวิชทาวน์โดยซัดไป 12 ประตูจากการลงเล่นเกมลีก 37 นัดให้ทัพม้าขาวอย่างไรก็ตามจากรายงานล่าสุดของฟาบิโซโรมาโนนักข่าวคนดังยืนยันว่าเชลซีบรรลุข้อตกลงกับดีแลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน 30 ล้านปอนด์ให้กับอิปสวิชแม้พลาดเป้าหมายหลักแต่แมนยูไนเต็ดมีแผน 2 โดยดีแอตเลติกสื่อมาตรฐานสูงรายงานว่าผีแดงตัดสินใจที่จะคว้าตัวเอ็มเบโมจากเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทัพพร้อมให้เหตุผลว่านี่คือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม แม้นักเตะจะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในตำแหน่งแนวรุกริมเส้นก็ตาม ทั้งนี้แมนยูกำลังจะได้ตัวมาเตอุส คุนย่าดาวยิงชาวบราซิเลียนจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์มาร่วมทัพ แต่นักเตะไม่ใช่หน้าเป้าขนาดแท้เช่นเดียวกับเอ็มเบลโม นั่นทำให้แฟนบอลผีแดงค่อนข้างสงสัยว่าทีมรักของพวกเขาแก้ปัญหาได้ตรงจุดหรือไม่ อัลฮิลาลลุ้นฉุดบรูโน่จากแมนยู เอเย่นบินรับฟังข้อเสนอก่อนพ้นเส้นตาย แฟร์นันมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสถูกระบุว่าตกเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของอัลฮิลาลในซัมเมอร์นี้ แม้จากสถานการณ์ล่าสุดตัวนักเตะจะยืนยันต้องการรับใช้สโมสรต่อ หลังเคยเปิดใจว่าพร้อมย้ายหากผีแดงต้องการรับเงินค่าตัวก้อนโต ขณะที่รูเบนอโมริมนายใหญ่ร่วมชาติแสดงความชัดเจนว่าไม่คิดปล่อยจอมทัพคนเก่ง ถึงกระนั้นเดลิเมลรายงานว่าระหว่างที่แฟร์นันเดินทางไปทัวร์เอเชียกับสโมสร เอเย่นของเขาบินไปที่ริยาดเพื่อรับฟังข้อเสนอจากทีมของโปรลีก ซึ่งเคยมีข่าวยื่นเส้นตายให้ดาวเตะชาวเมืองฝอยทองพิจารณาว่าจะย้ายทีมหรือไม่ก่อนพ้นสิ้นเดือนนี้ สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่ามิเกลปินโยเอเย่นของมิดฟิลด์วัย 30 ปี เจรจากับตัวแทนของอัลฮิลาลที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม โดยสโมสรของลีกซาอุดิอาระเบียเสนอค่าแรงให้แฟร์นันเพิ่มจากที่เขารับกับแมนยูไนเต็ดสัปดาห์ละ 280,000 ปอนด์เป็น 700,000 ปอนด์หลังหักภาษีแล้ว ภายใต้สัญญา 3 ปี ซึ่งจะทำให้ดาวเตะทีมผีแดงกระเป๋าตุงปีละ 65 ล้านปอนด์หรือรวมแล้ว 200 ล้านปอนด์เมื่อบวกโบนัสเข้าไปด้วย ขณะเดียวกันหากแฟร์นันตกลงย้ายมาค้าแข้งในโปรลีกอัลฮิลาลจะเดินเรื่องทาบคว้าเขาจากแมนยูไนเต็ดเป็นลำดับต่อไป ด้วยการเสนอจ่ายค่าตัวนักเตะ 100 ล้านปอนด์ เผย ETH มีแผนดึงศิษย์รักอันโตนีและการ์นาโช รายงานจากคิกเกอร์อ้างว่าเอริค เทนฮากกุนซือคนใหม่ห้างยาไบเออร์เลเวอร์เซนแสดงความสนใจอันโตนีและอาเลโดการ์นาโชอดีต2ลูกทีมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะที่เขากำลังเตรียมทีมสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ กุนซือชาวดัตช์วัย 55 ปีได้รับการแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชของเลเวอร์เซนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา หลังจากที่สโมสรยืนยันว่าชาบี้อลอนโซจะย้ายไปรับงานคุมทีมเรอัลมาดริด นี่ถือเป็นงานคุมทีมครั้งแรกของเทนฮากนับตั้งแต่เขาถูกปลดจากยูไนเต็ดและถูกแทนที่โดยรูเบนอโมริมเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมา ตอนนี้เทนฮากกำลังโฟกัสกับการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์เพื่อปรับทีมเลเวอร์เซนให้เป็นไปตามสไตล์ของเขา โดยมีรายงานจากเยอรมนีระบุว่าเทนฮากเล็งดึงสองแข้งเก่าของแมนยูมาทดแทนฟลอเรนเวียสที่มีแนวโน้มจะย้ายออก สื่อดังอย่างคิกเกอร์รายงานว่าอันโตนีและการ์นาโชเป็นสองแข้งที่ถูกพูดถึงภายในสโมสรเลเวอร์เซนโดยมีโอกาสมากกว่าที่ดีลของปีกชาวบราซิเลียนจะเกิดขึ้นจริง อันโตนีถูกปล่อยให้เรอัลเบติสยืมตัวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลและกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งโดยยิงไป 9 ประตูและแอสซิสต์อีก 5 ครั้ง แม้จะฟอร์มดีแต่อนาคตของเขากับยูไนเต็ดยังไม่แน่นอน และหากเจ้าตัวตัดสินใจย้ายออกเลเวอร์คูเซ่นก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอ ในขณะที่การ์นาโชดูเหมือนจะเตรียมย้ายออกจากทีมปีศาจแดงเช่นกัน หลังกำลังมีปัญหากับอโมริมเรื่องไม่พอใจที่ถูกดรอปบ่อยครั้งในระยะหลัง อามัดวอนการ์นาโชอยู่ผีต่อซีซั่นหน้า อามัดเดียโลส่งเสียงอยากให้อาเลโดการ์นาโชอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปในฤดูกาลหน้า ท่ามกลางข่าวที่แข้งชาวอาร์เจนตินถูกแจ้งให้หาทีมใหม่ รายงานบอกว่ารูเบน อมริมกุนซือทีมแจ้งให้การ์นาโชทราบเรียบร้อยแล้วว่าต้องมองหาสโมสรใหม่ในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้ ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนไม่ดีในช่วงหลายเดือนหลังและการ์นาโชก็ตั้งคำถามต่อการตัดสินใจของกุนซือชาวโปรตุเกสที่เลือกไม่ส่งเขาลงเป็นตัวจริงในเกมยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศ ถึงอย่างนั้นการ์นาโชยังต้องเดินทางไปทัวร์เกมอุ่นเครื่องหลังจบฤดูกาลพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงเพื่อหาเงินเข้าสโมสร พวกเขามีคิวจะลงสนามอีกนัดที่ฮ่องกงและอามัดที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเคียงข้างอโมริมนั้นก็ได้บอกเขาอยากให้การ์นาโชอยู่ต่ออาเลฮันโดเป็นนักเตะที่ดีมากนะและเราต้องการมีนักเตะดีๆอยู่ในทีมอามัดบอกกับนักข่าวที่ฮ่องกงผมรู้จักกาน่าเป็นอย่างดีมากๆดังนั้นผมหวังว่ากาน่าจะอยู่กับทีมต่อในฤดูกาลหน้ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับทีมเลยนะตอนนี้ทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีการ์นาโชจะได้ลงสนามในเกมวันพรุ่งนี้ด้วยซึ่งอาจจะเป็นเกมสุดท้ายที่เขาเล่นให้กับปีศาจแดงหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้น อาโมริมก็กล่าวถึงการ์นาโชว่าเขาคือนักเตะของแมนเต็ดนักเตะทุกคนอยู่ที่นี่นักเตะบางคนบาดเจ็บและจะเป็นเรื่องดีกับพวกเขามากกว่าที่ไม่ต้องเดินทางมาเล่น2เกมนี้นั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามปกติถ้าหากนักเตะลงเล่นได้ผมก็จะส่งนักเตะลงสนามผมพยายามที่จะแบ่งทีมให้ลงตัวเพราะไม่อยากให้นักเตะอายุน้อยๆเล่นร่วมกันหมดผมไม่รู้ว่าบรูโน่และการ์นาโชจะได้เล่นร่วมกันหรือเปล่านะผมพยายามจัดทีมให้สมดุลแต่ถ้าพวกเขาฟิตพวกเขาก็จะลงสนามเราจะให้ความเคารพกับทุกคนที่นี่อย่างเต็มที่ เทรนด์ใหม่อามัดกานาโชแจกนิ้วกลางแฟนผีแฟนๆงงกันเป็นแถวเมื่ออามาเดียโลและอาเลโดกานาโชสองซุปตาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกนิ้วกลางให้แฟนๆที่มาต้อนรับภายหลังจบซีซั่นแบบสุดห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรปีศาจแดงยกพลลงสนามหาเงินในแดนเสือเหลืองแต่ก็พ่ายทีมรวมดาราอาเซียนไปอีก 0-1 เมื่อคืนนี้ ก่อนเกมนั้นแข้งของยูไนเต็ดได้นั่งรถบัสแบบเปิดประทุนทัวร์ตามท้องถนนในกรุงกัวลาลัมเปอร์ซึ่งก็มีแฟนๆมาต้อนรับอย่างหนาแน่นมีแฟนบอลรายหนึ่งแชร์ภาพบรรดานักเตะเดินผ่านฝูงชนและอามัดได้เดินผ่านกองเชียร์ที่ตะโกนเรียกชื่อเขาจากนั้นกลับยกมือขวาขึ้นมาชูนิ้วกลางให้แฟนๆ จากนั้นปรากฏภาพอีกที่อามัดและกานาโชถ่ายเซลฟี่กับแฟนๆโดยทั้งสองคนก็ชูนิ้วกลางพร้อมทำหน้าเข้มอย่างไรก็ดียังไม่ชัดเจนว่าเบื้องหลังสัญลักษณ์นี้คืออะไรแต่คาดว่าอาจเป็นมุกที่แข้งยูไนเต็ดใช้กันภายในแคมป์แฟนรายหนึ่งที่เห็นคลิปเผยว่าทุกคนทราบดีว่านิ้วกลางหมายความว่าอะไรแต่แฟนๆเหล่านั้นยังมีความสุขบางทีพวกเขาอาจถูกร้องขอให้ทำแบบนั้นหรือเปล่า อีกคนบอกว่าเอาจริงๆมันอาจลำบากในการโพสต์ภาพแบบนี้ซึ่งหนึ่งในนั้นมันคือการชูนิ้วกลางแต่มันก็แปลกมากในฐานะมืออาชีพที่ทำแบบนี้หลังจากแพ้ดูแย่นะคนที่3ตั้งคำถามต่อว่ามันเป็นเทรนด์หรืออะไรนั่น อามัดแจงชูนิ้วกลางหลังแม่โดนสบประมาท อามัดปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยผ่านทวิตเตอร์ว่าสาเหตุที่ชูนิ้วกลางให้แฟนบอลในมาเลเซียเป็นเพราะมีการกล่าวคำสบประมาทแม่ของเขา ดาวเตะชาวไอริโคสถูกถ่ายทั้งภาพและคลิปว่าได้ชูนิ้วกลางให้กับคนที่รออยู่ด้านนอกโรงแรมที่กัวลาลัมเปอร์ หลังแมนยูไนเต็ดเดินทางมาเล่นเกมอุ่นเครื่องหลังจบฤดูกาล แมนยูไนเต็ดได้ชี้แจงว่าอามัดทำแบบนั้นก็เพื่อตอบโต้หลังมีการกล่าวคำพูดที่สบประมาทต่อแม่ของเขาอามัดยืนยันเรื่องนี้ผ่านทางทวิตเตอร์โดยกล่าวว่าผมให้ความเคารพกับผู้คนนะ แต่ไม่ใช่คนที่สบประมาทแม่ผม ผมไม่ควรตอบโต้แบบนั้นแต่ผมไม่เสียใจกับสิ่งที่ทำไป เรามีช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมที่มาเลเซียร่วมกับผู้คนที่ดี สโมสรยังยืนยันว่าคำพูดของแฟนบอลตอนที่อามัดกำลังเดินไปขึ้นรถบัสนั้นไม่ได้ส่อความหมายไปในทางเหยียดผิวเลย ก่อนหน้าที่อามัดจะออกมาชี้แจงนั้นมีการคาดเดาว่าดาวเตะวัย 22 ปีแจกนิ้วกลาง เพราะมีแฟนบอลตะโกนเรียกเขาว่าเดียโล อามัดเคยพัวพันในคดีค้ามนุษย์สมัยอยู่กับอาตาลันตาซึ่งทำให้เขาโดนปรับเงินไป 42,000 ปอนด์ในปี 2021 หลังจากสืบสวนว่าพบมีการใช้เอกสารปลอมและพ่อแม่ปลอมเพื่อพาตัวเข้าสู่ประเทศ แล้วหลังจากเขาตัดตาโอเล่ออกจากชื่อของเขาไป นักเตะก็อยากให้คนเรียกเขาสั้นๆ ง่ายๆว่าอามัด แมนยูไนเต็ดยังเหลือเกมอุ่นเครื่องที่ฮ่องกงในวันศุกร์อีกนัดก่อนที่จะปล่อยนักเตะไปพักผ่อนและเก็บตัวกับทีมชาติหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ